สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับคาบเรียนปอดิฟัดไทยวันนี้นะครับมาพบกับครูเมธีตั้งสิริพัฒนานะครับหรือเรียกว่าครูเจก็ได้นะครับสำหรับประเด็นนะครับในวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะก็คือประเด็นที่ว่าแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับครูมีคําถาม1คําถามนับจะมาถามพวกเราก่อนนะครับเราลอง มาแชร์กันนะครับว่าเราคิดเห็นอย่างไรนะครับกับคําถามนี้ก็คือนักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมนะครับอ่าทิกตอกทิกตอกลองนึกฟกิเราคิดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมเอ่ยนะครับครูจะยังไม่เฉลยแล้วกันว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาหาคําตอบกันหลังจากเราเรียนรู้ในประเด็นนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ครูมีรูปภาพหนึ่งภาพนะครับมาให้พวกเราดูนะครับก็บุคคลในภาพนะครับอันนี้ก็คือขุนวิจิตมาตานะครับเขาคือใครนะครับเขาคือนักวิชาการนักประติตร์คนสําคัญของไทยนะครับในยุคนึงเนี่ยนะครับขุนวิจิตมาตานะครับได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าหลักไทยนะครับซึ่งมีการบ่งบอกแนวคิดนะครับว่าคนไทยเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับ แล้วแนวคิดนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถูกกระสวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับก็นําไปบรรจุในแบบเรียนประวัติศาสตร์นนก็ในแนวคิดแรกนะครับที่มีการระบุไว้นะครับคือคนไทยมาจากเชื้อเขาอันไตนะครับก็ตั้งแต่ประมาณพศ2475นะครับถึง2,518นะครับดังนั้นเนี่ยนักเรียนในรุ่นนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็จะได้เรียนในประเด็นนี้นะับว่าคนไทยเนี่ยมาจากเชือเขาอันไต แต่ทีนี้ต่อมานะปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่มากมายนะครับมันก็เลยทําให้เกิดแนวคิดให,ให,ใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายนะครับแล้วที่สําคัญเนี่ยแนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเนี่ยก็ไม่ถูกการยอมรับแล้วนะครับถูกตีทิ้งไปแล้วก็ทําให้ขุนวิจิตมาตาบุคคลในรูปเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่านะครับแนวคิดนี้เนี่ยนะครับขุนวิจิตมาตาไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นเองแต่ขุนวิจิตมาตาเนี่ยเป็นคนที่ ไปนำแนวคิดของหมอดอสนะครับเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่ได้เป็นคนริเริ่มแนวคิดนี้นะครับเอามาเขียนอีกคีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูกันในประเด็นนี้นะว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วคนไทยมาจากไหนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนเนี่ยเราสรุปได้ทั้งหมด5แนวคิดด้วยกันอ่าเดี๋ยวเราลองดูในแผนที่ตรงนี้ก่อน ห้าแนวคิดมีที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองดูหมายเลขบนแผนที่นะครับแนวคิดแรกแนวคิดที่1นนะครับคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับในแผนที่เราจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่บริเวณตอนเหนือของจีนขึ้นไปอีกนะบริเวณประเทศมองโกเลียนั่นเองนะครับต่อมาแนวคิดที่2คนไทยมาจากตอนกลางของจีนนะครับบริเวณมณฑลเสฉวนนั่นเองนะครับต่อมาแนวคิดที่3คนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับบริเวณมณฑลยูนนานนะครับ แนวคิดที่4คนไทยไม่ได้มาจากไหนเลยแต่คนไทยอยู่ที่นี่แหละบริเวณดินแดนไทยมานานแล้วและแนวคิดที่5สุดท้ายนะครับคนไทยมาจากบสาุทรมาลายูนะครับทางตอนใต้เลยนะครับซึ่งทั้ง5้าแนวคิดนี้นะนะครับเราสงสัยกันต่อไม่เอ่ยว่าแล้วแต่ละแนวคิดเนี่ยทำไมถ,ถึงถูกยอมรับนะบทำไมถึงมีการสนับสนุนทั้ง5้าแนวคิดนี้นะครับซึ่งสิ่งสําคัญที่ทําให้เกิด5แนวคิดนี้เนี่ยนะครับก็ คือสิ่งที่เราเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับครูจะมียกมาทั้งหมด5ประเภทด้วยกันที่สําคัญสาคัญนะครับประเภทแรกนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเช่นโครงกระดูต่างๆหรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีการขุดพบอะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งภาพเขียนตามฝาผนังในถ้ำอะไรนี้นะครับประเภทที่นะครับการสํารวจนะครับก็เกิดจากการเดินเท้านี่แหละนะของนักสํารวจนะครับก็ ดูนะครับความเป็นอยู่ของผู้คนนะับในแต่ละพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับ3ภาษาศาสตร์นะครับการใช้ภาษานะครับตระกูลของภาษาสำเนียงต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับสหลักฐานมนุษยวิทยาอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตนับของคนในแต่ละพื้นที่นะว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรแล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ 5. พันธุศาสตร์อันนี้จะเป็นเรื่องของการแพทย์เนาะก็ดูในเรื่องของกรุ๊ปเลือดนะครับว่ามีความคล้ายคลึงกันอย่างไร ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าทั้ง5แนวคิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีหลักฐานอะไรสนับสนุนและมีที่มาอย่างไรนะครับมากันที่แนวคิดที่1นะครับคนไทยมาจากเชื้อเขาอันไตถือว่าเป็นแนวคิดแรกเลยนะที่ถูกเสนอขึ้นมานะครับโดยหมอชาวอเมริกันที่ชื่อว่าหมอดอสนะครับและมีคนไทยคนสําคัญที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือขุนวิจิตมาตานะมาดูที่มาก่อนนะครับแนวคิดนี้เนี่ยบอกว่าคนไทยแต่เดิมเนี่ยนะมีเชื้อสายของมองโกนะครับแล้วก็เป็น กลุ่มชนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนชนชาติจีนซะอีกต่อมาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากความไม่อุดมสมบูรณ์นะของพื้นที่บริเวณเทือกเขาอันไตนะครับที่ค่อนข้างห่างไกลแล้วก็สูงแล้วก็หนาวนะครับก็เลยต้องมีการอพยพลงใต้นะครับมาบริเวณแม่น้ําพงโหแล้วก็ตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้นมานะครับชื่อว่าอาณาจักรไอ้เหลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีเอกสารจีนบันทึกอยู่นะคนจีนเรียกคนอาณาจักรไอ้เหลาวว่าต้ามุงนะครับต่อมานะครับก็ เมื่อชนชาติจีนเริ่มมีความเจริญก็มีการขยายอิทธิพลลุกลานทําให้อาณาจักรไอ้ลาวเนี่ยต้องอพยกหนีนะครับลงมาทางตอนใต้ของจีนนะครับก็ตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ชื่อว่าอาณาจักรน่านเจ้านั่นเองนะครับและต่อมาก็มีการขยายอิทธิพลของจีนอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ทําให้อาณาจักรน่านเจ้าก็เลยต้องอพยพหนีลงมาทางตอนใต้อีกนะครับก็จะมาที่ทางภาคเหนือของไทยนะแล้วก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชนชาติไทยนั่นเองนะครับ สำหรับแนวคิดคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนี้เนี่ยนะครับก็มีหลักฐานสําคัญที่สนับสนุนชิ้นแรกเลยคือหลักฐานด้านภาษาศาสตร์นะครับจากการวิเครคาะห์นะครับ,ค,บคำว่าอันนะครับแปลว่าแผ่นดินส่วนคําว่าไตนะครับไตมันคล้ายคลึงกับคาว่าไทยไตไทยไตไทยอ่านน,นั้นคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตแน่เลยนะครับเพราะว่าความหมายคือแผ่นดินของคนไทยอะไรอย่างนี้อันนี้คือการวิเคราะห์ของคนในสมัยก่อนนะครับเมื่อประมาณพศ2400ปลาย แต่ว่าปัจจุบันก็มีการวิเคราะห์ที่น่าเชื่อถือมากกว่านะครับด้วยการบอกว่าจริงๆแล้วอันไตเนี่ยไม่ได้ตีความอย่างที่แนวคิดนี้บอกไว้แต่อันไตเป็นภาษาเฉพาะนะครับเป็นภาษาทูเจแปลว่าทองคํานะครับอันนี้ก็จะสอดคล้องกับบริเวณภูมิศาสตร์ของเทือกเขาอันไตที่เป็นเทือกเขาที่อุดมด้วยแร่ทองคําจํานวนมากนะครับดังนั้นแนวคิดความคิดนียก็ถือว่าถูกตีตกไปนะครับไม่เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับจับ แนวคิดอีกอหนึ่งที่สนับสนุนก็คือเอกสารจีน,นที่มีการเขียนบันทึกถึงคน,นค,คนไทยที่อยู่ในตอนเหนือนะครับแล้วก็ตอนกลางของจีนอะไรเนี้ยนะครับก็พูดถึงขบุดธธร,รมเนียมประเพณีต่างๆว่ามันมีความคล้ายคลึงกันแต่จากปัจจุบันนะครับก็มีการวิเคราะห์อีกว่าเทือกเขาอันไตเนี่ยนะเป็นเทือกเขาที่มีทุ่งหญ้านะมันเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบขี่ม้าล่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันตรงข้ามกับวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบันเลยที่เราแบบ ปลูกพืชเป็นเกษตรกรรมเป็นหลักอะไรเนี่ยนะครับดังนั้นความคิดเหตุผลตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นักนะครับต่อมาแนวคิดที่2นะค,คนไทยมาจากตอนกลางของจีนหรือมณฑลเสฉวนนะครับอันนี้คนที่เสนอริเริ่มเนี่ยก็คือนะัดตาจารนแต่เรียงเลอลากูเปรีนะครับแล้วก็มีบุคคลสําคัญของไทยหลายท่านนะครับที่สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับเช่นเลยปิดาประวัติศาสตร์ไทยนะครับ สมเด็จกรมพยาดำรงราชานุภาพนะครับไปดูที่มากันว่าแนวคิดนี้มีที่มาอย่างไรนะครับเริ่มจากชนชาติไทยเนี่ยอยู่ตอนกลางของจีนมาก่อนนะครับตั้งเป็นอาณาจักรไอ้ลาวนะครับแต่คนจีนเนี่ยเรียกอาณาจักรไอ้ลาวว่าต้ามงนะครับอ่ะอันนี้จะเหมือนกับแนวคิดที่แล้วเลยใช่ไหมนะตอนที่มาถึงตอนกลางของจีนนะครับอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าหลักฐานในเรื่องนี้เนี่ยนะมีการบันทึกอยู่ในเอกสารจีนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็สอดคล้องกับแนวคิดที่แล้วเหมือนกันคือเราถูกชนชาติจีนเนี่ยขยายอิทธิพลทําให้คนในอนาณาจักรไอราลาวเนี่ยต้องอพยพลงมาทางตอนใต้นะครับแล้วก็ตั้งเป็นอนาณาจักรใหม่ชื่อว่าอาณาจักรนานเจ้านั่นเองต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับถูกจีนขยายอิทธิพลเหมือนเดิมก็เลยต้องลงมาทางตอนใต้อีกนะครับก็มายังประเทศไทยในปัจจุบันนะครับสำหรับหลักฐานนะครับของแนวคิดนี้นะครับชิ้นแรกเลยคือด้านภาษาศาสตร์นะครับก็จะวิเคราะห์จาก ความคล้ายคลึงของภาษาของคนจีนตอนกลางกับคนไทยในปัจจุบัน,นบว่ามีความคล้ายคลึงกันแต่ปัจจุบันก็มีการโต้แย้งกันไปมาบ,บอกว่าถ้าเราจะดูแค่ความคล้ายคลึงของภาษาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลน้อยเกินไปนไม่เป็นไรเราไปดูหลักฐานชิ้นต่อไปหลักฐานด้านมนุษย,ยวิทยานะครับอันนี้ก็จะดูเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของคนจีนตอนกลางกับคนไทยว่าคล้ายคลึงกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ปัจจุบันก็มีการโต้แย้งอีกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดกันได้ระหว่างกลุ่มชนต่างๆนะครับผ่านทางการค้าขายหรือว่าการตั้งถิ่นฐานย,ย้ายของประชากรอะไรนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหลักฐานอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนหรือว่ายอมรับมากที่สุดนะครับก็มีหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นคือหลักฐานเอกสารจีน ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายคลึงกับแนวคิดเทือกเขาอันไตนะเพราะว่าก็เป็นหลักฐานชิ้นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ก็มีการโต้แยง้งเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการขุดพบนับหลักฐานทางโบราณาคดีนะครับซึ่งเป็นปฏิมากรรมที่มีลักษณะของวิถีชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างจากชนชาติไทยนะครับเขาก็เลยเอาไปตีความว่าดังนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่น่าจะมาจากตอนกลางของจีนแน่ๆลหละนะครับโอเคสำหรับแนวคิดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แนวคิดถัดไปนะครับคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับหรือว่าบริเวณมณฑลยูนนานนะครับคนที่รีเริ่มแนวคิดนี้ก็เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษนะครับชื่อว่าอาชิบาลลอสคอคูนนะครับเขาก็ใช้วิธีการเนี่ยนะครับเดินทางนะไปสำรวจวิถีชีวิตของคนจีนทางตอนใต้นะครับเลื่อยมายาวๆไปจนไปถึงรัฐอัดสัมของอินเดียนะครับก็ทำให้เห็นการใช้ชีวิตต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่มาของแนวคิดนี้กันอันแรกนะครับ มีการบอกว่านะคนไทยเนี่ยตั้งอาณาจักรของตนเองนะครับชื่อว่าอาณาจักรเทียนซึ่งบางตำราก็จะใช้คําว่าอาณาจักรแถนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไปคล้ายคลึงนะครับกับตำนานทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานของไทยนะบางฉบับนะัที่มีคําว่าแถนอะไรเงี้ยนะพญาแถนอะไรเงี้ยนะครับต่อมานะครับคนไทยก็ได้สถาปนาอาณาจักรใหม่นะครับชื่อว่าอาณาจักรนานเจ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อที่เหมือนกับ2แนวคิดก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ามันมาจากเอกสารจีนเหมือนกันนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยนะครับถูกชนชาติจีนนะครับในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับราชวงศ์หยวนคือสมัยไหนนะครับนึกถึงกุปไลข่านก็คือชาวมองโกนั่นเองก็คนจีนเนี่ยก็ลุกลามขยายอิทธิพลมาทำให้อาณาจักรน่านเจ้าเนี่ยต้องอพยพหนีแต่ทีนี้เนี่ยก็มีการหนีแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับด้วยกลุ่มแรกเนี่ย ไปทางตอนภาคเหนือของไทยนะครับกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยเข้าไปทางรัฐอัดสมของอินเดียนะครับดังนั้นก็เลยถือว่าคนไทยกับคนรัฐอัดสำของอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นแบบเครือญาติกันก็ได้นะครับสำหรับแนวคิดตอนใต้ของจีนนะก็มีหลักฐานสําคัญดังนี้นะครับชิ้นแรกหลักฐานด้านภาษาศาสตร์นะครับอันนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่ามันเป็นภาษาตระกูลไทยเหมือนกันในการพูดการเขียนอะไรนี้นะครับภาษาทางตระกูลไทยเนี่ยมันก็จะเป็น ภาษาของชนชาติในบริเวณอินโดจีนนี่แหละนะครับซึ่งจะคล้ายคลึงกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับหลักฐานชิ้นนี้นะครับก็พบว่ามันก็มีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าถ้าเราอ้างอิงว่าเป็นภาษาตระกูลไทยเนี่ยนะครับมันเป็นความคล้ายคลึงกันของชนชาติในบริเวณแถบอินโดจีนนั่นเองนะครับ หลักฐานชิ้นต่อมานะครับหลักฐานด้านมนุษยวิทยานะครับหลักฐานอันนี้เนี่ยก็เนื่องจากการสำรวจเนาะนะครับทำให้เราพบนะครับลักษณะของการตั้งถิ่นฐานนะครับวิธีการดํารงชีวิตนะครับคำนธรรมเนียมประเพณีนะครับซึ่งของคนจีนทางตอนใต้กับคนไทยนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์ตีความในภายหลังนะครับว่าเป็นเหตุผลสําคัญนะที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นะเพราะว่า มีความเชื่อมโยงกันจากหลักฐานหลายๆชิ้นทั้งหลักฐานโบรนนาณคดีนะครับหลักฐานปณิศาสต์นะครับหลักฐานนิรุติศาสต์นะครับที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันทําให้แนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากตอนใต้เนี่ยของจีนเนี่ยนะเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบันนะครับแต่เรายังมีอีก2แนวคิดเราลองไปดูกันว่าอีก2แนวคิดเขาเป็นยังไงนะครับ แนวคิดที่4ต่อมานชนชาติไทยอยู่ในดินแดน,นไทยอยู่แล้วไม่ได้มาจากไหนนะครับก็เริ่มเสนอแนวคิดโดยดรคอริสเวลนะครับนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์ไทยหลายท่านที่ให้การยอมรับแนวคิดนี้นะครับมันเป็นยังไงมีที่มาอย่างไรสําหรับชนชาติไทยเนี่ยนะครับตั้งหลักแหลงในประเทศไทยมานานแล้วนะครับ เพราะว่ามีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์นะครับยกหินเลยนะครับที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีอายุมานานมาก4,000กว่าปีมาแล้วเลยทําให้นักประวัติศาสตร์หลายท่านเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโน้มน้าวนาโน้มเอ็นมาทางแนวคิดนี้นะครับว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในดินแดนนี้มานานแล้วไม่ได้มาจากไหนนอกจากโครงกระดูกที่บ้านเก่านะครับกาญจนบุรีก็มีการพบโครงกระดูกนะครับที่ราชบุรีอีกนะครับที่พงตึกนั่นเองนะครับ สำหรับการวิเคราะห์แนวคิดนี้นะครับจากการพบโครงกระดูกเนี่ยนะครับก็มีคนเห็นแย้งนิดหนึ่งนะครับโดยการเห็นแย้งเนี่ยก็บอกว่ามนุษย์เราในโลกเนี่ยมีทั้งหมด3กลุ่มชาติพันธุ์หลักๆใช่ไหมนะครับเรายังพอจํากันได้ไม่เอ่ยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์แรกก็คือคอเคฟอยนะครับผิวขาวชาวยุโรปนั่นเองชาติพันธุ์ที่2นิกรอยนะครับผิวดําแอฟริกันนั่นเองนะครับและชาติพันธุ์ที่3ามนะก็คือมองโกลอยผิวเหลืองนะครับ ซึ่งชนชาติไทยแล้วก็คนเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวมองโกลอยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงกระดูกของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยนะครับใหญ่ๆก็จะแบ่งได้3รูปแบบดังที่กล่าวมานั่นเองดังนั้นแล้วถ้าเราจะสรุปว่าโครงกระดูกที่เราขุดพบนะครับที่กาญจน,นบ,บุรีหรือว่าราชบุรีเนี่ยเป็นของคนไทยมันก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นของคนมอญคนขเขมรคนพมา่าหรือว่าคนชนชาติอื่นที่ อยู่ในดินแดนนี้มาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแนวคิดนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องดูหลักฐานต่อๆไปนะครับว่าในอนาคตจะมีหลักฐานชิ้นอื่นมาสนับสนุนอีกหรือเปล่าต่อมาแนวคิดที่5นะครับคนไทยมาจากคาสุดมาลายูนะครับทางตอนใต้เลยคนที่รีเริ่มสนับสนุนเนี่ยนะครับก็คือรูทเบเนดิกนะครับเป็นนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันนะครับแล้วคนที่สนับสนุนก็ส่วนใหญ่จะเป็นนายแพทย์นะครับไปดูที่มากันนะครับมาจากอะไร ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าชนชาติไทยเนี่ยนะมีเชื้อสายมาลายูนะครับอยู่ที่บริเวณคาบสม,มุทรมาลายูนี่แหละทีนี้ต่อมาเนี่ยอพยพนะครับขึ้นไปทางตอนเหนือเหนือจัดเลยนะไปที่ตอนใต้ของจีนนั่นเองแล้วต่อมาสักพักก็อพยพอ,อีกลงมาจากตอนใต้ของจีนลงมาที่ดินแดนไทยในปัจจุบันนะครับอัอนนี้ก็ไปวกแล้วก็วนกลับมานะครับซึ่งหลักฐานอันนี้จะเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างแตกต่างจากใครเพื่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย เป็นหลักฐานก็คือดูจากกรุ๊ปเลือดของคนไทยกับคนอินโดนะครับเขาพบว่ากรุ๊ปเลือดของคนไทยกับคนอินโดเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากกว่าคนจีนแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่เขาพิสูจน์วิเคราะห์กันเมื่อพศ2512นะครับก็ค่อนข้างนานมาแล้วนะครับก็เลยทําให้ในปัจจุบันเนี่ยพอมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีขึ้นทันสมัยขึ้นเนี่ย ก็มีคนนะที่มีการวิจัยแล้วเอามาโต้แยง้งบ,บอกว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูทั้งกลุ่มเลือดแล้วก็ขากรรไกรหรือว่าฟัน,นของคนไทย,ยจะพบว่าคนไทย,ยมีความใกล้เคียงกับคนจีนมากกว่าแต่คนอินโดนีเซียรหรือว่าคนมาเลเยจะไปคล้ายคลึงกับคนเขมีมากกว่าซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างยังสรุปไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วหลักฐานกลุ่มเลือดเ,เราสามารถเอามาสรุปได้ยังไงได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไป และที่สําคัญอันนึงที่ขัดกับหลักการเลยของแนวคิดนี้ก็คือว่าปกติแล้วการอพยพของมนุษย์เนี่ยนะครับจะอพยพจากเหนือลงใต้หรือว่าต้นน้ำนะไปทางปลายน้ําแต่แนวคิดคนไทยมาจากค่าฝุนมาลายูเนี่ยมันขัดกับหลักการนี้นะเพราะว่าเขาอพยพจากใต้ขึ้นเหนือนั่นเองนะครับก็เลยทําให้แนวคิดนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรับการยอมรับมากเท่าไหร่นักนะแต่ก็ยังพอมีเหตุผลน่าเชื่อถืออยู่ในบางประเด็นนะครับ สรุปทั้ง5้แนวคิดนี้ก็สรุปได้ว่าแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเนี่ยที่เราพอจะยึดถือได้ในตอนนี้เนี่ยนะครับว่าคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับเรามาดูว่าแนวคิดคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนทำมถึงน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับมาทวงกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็ต้องไปดูกันที่หลักฐานนะครับหลักฐานประเภทแรกเลยก็คือการสำรวจนะครับมาจากการสำรวจนะครับการใช้ชีวิตของคนไทยนะครับในพื้นที่คนไทยปัจจุบันแล้วก็คนจีนทางตอนใต้นะครับ สองภาษาศาสตร์ความคล้ายคลึงกันของตระกูลภาษานะครับและ3ม,มนุษยวิทยานะครับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีที่คล้ายคลึงกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันถ้าเราจะสรุปนะครับในปัจจุบันให้ได้ก่อนว่าคนไทยมาจากไหนนะครับเราอาจจะบอกข้อสรุปที่แน่นอนไม่ได้แต่เราบอกได้เลยว่าแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับก็คือคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนแต่แนวคิดนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าในอนาคตมีการค้นพบหลักฐานชิ้นใหม่เกิดขึ้นนะครับและหลักฐานชิ้นใหม่นั้นน่าเชื่อถือกว่านะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ <S <S เราพอจะได้เรียนรู้มาแล้วทั้ง5แนวคิดนะครับ <S <S ดังนั้นเนี่ย <S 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 เราลองมาตอบคาําถามที่ครูถามพวกเราไว้ตอนต้นคาบได้ไหมนะครับว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไม่เอ่ยนะครับนั่เรียดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมรรสหมรุปนะครับประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้นะครับ โดยนะครับดูจากหลักฐานนะครับถ้าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ยนะครับมีการพบหลักฐานชิ้นใหม่เกิดขึ้นและน่าเชื่อถือกว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาก็อาจจะเปลี่ยนได้ก็ตัวอย่างเช่นนะครับแบบเรียนของไทยในสมัยก่อนนะครับบอกว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับแต่พอมาในสมัยปัจจุบันนะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนก็มีการคลอดออกมาเพิ่มขึ้นเป็น5แนวคิดนะครับและแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดก็เปลี่ยนแปลงไปนะไม่ได้มาจาก อันตรายและนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พอรู้เรื่องราวภาพรวมค้่าวๆแล้วก็การวิเคราะห์หลักฐานต่างๆนะครับว่าเราควรจะเชื่อถือในประเด็นไหนกันบ้างนะครับครูก็มีชิ้นงานให้พวกเรา1ชิ้นนะครับครูขึ้นหน้าจอให้แล้วเราลองดูประกอบนะครับหน้าจอนี้เนี่ยนะครับจะให้นักเรียนเนี่ยเติมคําตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับโดยจะมีทั้งหมด5แนวคิดในตารางนะครับแต่ละแนวคิดเนี่ยให้พวกเราเติมหลักฐานนะครับหลักฐานสําคัญ ที่สนับสนุนแนวคิดนั้นแล้วก็อธิบายการวิเคราะห์หรือการตีความแนวคิดนั้นนะว่ามีความน่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าเชื่อถืออย่างไรบ้างนะครับนักเรียนอาจจะมีการวิเคราะห์อย่างอื่นนอกเหนือจากที่คุณครูได้เล่ามาขึ้นมื่อสักครู่ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในชั้นเรียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูผู้สอนเนี่ยจะเป็นผู้สรุปป,ประเด็นตรงนี้ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสาหรับข้ามนี้นะครับวิชาประวัติศาสตร์ไทายนะครับประเด็นเรื่อง แนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจรับชมรับฟังและตั้งใจเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน